คอนโดสองห้องนอนถูกที่สุดในย่านบางนาในราคา สองล้านบาท หาไม่ได้แน่นอนสำหรับราคานี้ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูคอนโดอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจมากๆ เนื่องจากว่านานๆทีจะมีราคานี้หลุดมานะครับ นั่นก็คือโครงการบางนา เรสซิเดนซ์นะครับ ราคาต้องบอกว่าถูกที่สุดในโครงการ โครงการนี้เขามีจุดเด่นในเรื่องของทำเลนะครับ โดยทำเลนะครับเขาอยู่ติดกับถนนสรรพวุธนะครับ และอยู่ติดติดกับไปรษณีย์บางนานะครับ รวมถึงใกล้เซเว่นอีเลฟเว่นถึงสองสาขาเลยนะครับ และอยู่ไม่ไกลจากรถไฟฟ้าสถานีอุดมสุขและสถานีบางนาด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูภายในโครงการกันนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับ จะเป็นพื้นที่สำหรับเป็นออฟฟิศนะครับ เข้ามาตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนของล็อบบี้นะครับมีตู้ mailbox อยู่ใกล้ๆลิฟต์ตรงนี้นะครับโดยส่วนกลางทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ชั้นหกนะครับเดี๋ยวลองขึ้นไปดูในส่วนของตัวห้องกันนะครับ ในส่วนของตัวห้องนะครับเป็นห้องขนาด หกสิบสอง ตารางเมตรนะครับ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่ง living room และ หนึ่งห้องครัวนะครับเปิดประตูเข้ามาตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนของห้องครัวนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเขาตกแต่ง built-in ไว้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับมีตู้เก็บรองเท้าอยู่ตรงนี้นะครับ และตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยเขาสามารถเข้าออกได้สองประตู โดยสามารถเข้าจากประตูนี้ และเข้าจากห้อง Master Bedroom ได้ด้วยนะครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของ Master Bedroom นะครับ และส่วนนี้จะเป็นส่วนของ Living Room นะครับ ซึ่งต้องบอกว่ากว้างมากๆเลยนะครับสำหรับห้องนี้นะครับ และมีห้องนอนเล็กอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นส่วนของระเบียงนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าพิเศษมากๆ เนื่องจากว่าห้องนี้นะครับเขาอยู่ที่ชั้นเจ็ดนะครับทำให้เราสามารถเห็นวิวสระขนาดใหญ่ได้ดีมากๆเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับห้องนี้ ราคารายละเอียดเพิ่มเติม location สามารถดูใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และถ้าสนใจที่จะนัดดูห้องจริงนะครับ สามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางการติดต่อของบริษัทดังต่อไปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ